คลิปนี้นะผมจะมาสอนวิธีการใส่ transition fade ดำใน Premiere Pro นะครับไปดูกันเลยครับ ใครสนใจไฟล์เทมเพลตสวยๆ แบบนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้หรือกดไปที่หน้าช่องของผมได้เลยนะครับ transition fade ดำในคลิปนี้ครับผมจะมาให้เพื่อนๆใส่ตรงรอยต่อของคลิปนะแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดมันอยู่หัวคลิปเนี่ยจริงๆเพื่อนๆใส่ cross dissolve มันก็ fade ดำอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเกิดมันอยู่ระหว่างคลิปต่อกันเนี่ยอย่างเงี้ยเราจะใส่ยังไงใช่ไหมให้เพื่อนๆมาที่เอฟเฟกนะครับแล้วให้เพื่อนๆมาเปิดตรง video transition ตรงนี้ครับแล้วให้เพื่อนเปิด dissolve ลงมานะ มันก็จะมีคำว่า dip to black นะคำนี้เลยวิธีการใช้เนี่ยก็คือให้เพื่อนมาที่ไทม์ไลน์ของเรานะตรงนี้นะรอยต่อนะ ให้เพื่อนลาก dip to black มาใส่ตรงรอยต่อของเราแบบนี้เลยนะแค่นี้เลยแล้วเพื่อนๆลอง play ดูฟึบ นี่ครับ มันก็จะ fade ดำแบบนี้นั่นเองนะ มันก็จะได้อารมณ์อีกอารมณ์นึงอ่ะอยากใส่ก็อ่ะลากมาใส่อีก ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่ามัน fade นานไปช้าไปเร็วไปอะไรเงี้ย เพื่อนๆสามารถเลื่อนอย่างนี้ได้เลยนะ นี่ครับ เลื่อนอย่างนี้ได้เลย ให้มันเร็วหน่อยฟึบอย่างนี้ก็ได้ ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดมันอยู่หัวคลิปท้ายคลิปตรงนี้เนี่ย เพื่อนๆสามารถกด Shift D ได้เลยนะ มันก็จะเป็นการ fade เข้ามาแบบนี้อยู่แล้วนะ เพราะว่าพื้นหลังเนี่ยมันเป็นสีดำอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดอยู่หัวคลิปท้ายคลิปเนี่ยเราทำอย่างนี้ได้เลย ใส่ cross dissolve ปกติได้เลย แต่ถ้าเกิดมันเป็นคลิปชนกันอย่างนี้เนี่ย เราต้องใส่เป็น dip to black นะ ประมาณนี้เลยนะสำหรับวิธีการใส่ transition fade ดำนะ